ที่เปิดแป๊บเดียวนะครับ
ไปไปดูแล้วเราไปว่าตรงนั้นมีอะไรนะ
นะครับขอความร่วมมือหน่อยนะครับ
ไปไปยืด
เราไปทำเต้าเพื่อนก่อน
นะครับขอความร่วมมือหน่อย เพราะไม่งั้นจะมีปัญหาคนที่ไม่ได้ยินนะครับพี่ขอความร่วมมือที่แจกนะครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปไหมเธอ เดี๋ยวก่อนก็ยังไม่ให้ก่อน ก็ยังไม่แจกก่อน อืม
กินมาเวียนสักสามรอบ
อืม
เกี้ยนนานกินมาเวียนเกี้ยนสักสามรอบได้ไหม
นะ เออ นั่นน่ะ จะถ่ายเมืองแล้วอะ แรงอะไรไหม จะแรงไหม อืม ได้ไหมจะได้ให้ ได้ไหม น่าได้ทีก็หยด ฮะ จะได้ไหม
จับติดไปด้วย
อะไรนะ
ติดถ่ายรูป ไม่ต้องค่ะ
น่าจะเข็มนี้แหละต้องใส่เข็มนี้ต้องไปตรงนู้นไง
แล้วมันเป็นไฟนูน
อืมใช่
แล้วมันก็เยอะเหมือนกันนะที่กล้วยนะ สวยดีนะ เออ ก็ไม่นอน
อืม
ยายนอนไม่นอน เนี่ยวันนี้ตัวมันมี
ภาพช่วยด้วยว่าคนช่วย
คนคนไทยสวย
ไอ้ยะ
มึงเดินไปรอบๆดู มันยาว เอาน้ำลำไยด้วย
นี่ แต่ว่าจะทันคนเอาไหม
เอานั่นเป็นลาบจริง
อืม นี่อาหารอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะ เออไปเลยเนาะ น้องเปิดเพื่อนน้องอะ
ผัดไทยแกงเย็น คนไปยืดรอเต็มเลยนะ
อืม
ครับสวัสดีครับ มาแล้วครับตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อถ้วย ยังไม่ได้ซื้อช้อนนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวในอีกสักครู่หนึ่งเมื่อท่านประธานในพิธีมาถึงนะครับ ผมก็จะได้นำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิด แต่ตอนนี้ต้องประชาสัมพันธ์นะครับว่าเรายังไม่ได้แจกจ่ายอาหารนะครับ ขอความร่วมมือนะครับทุกๆร้านทุกๆบูธเลยนะครับ ที่ยังไม่ปล่อยอาหารนะครับเพราะว่าเรารอในส่วนของความพร้อม แล้วก็เราจะรับประทานพร้อมกันกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาที่ท่านจะมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับ ก็ขอนำเรียนทุกท่านนะครับว่ายังไม่รับอาหารก่อนนะครับ ขอความร่วมมือทุกๆร้านด้วยนะครับ ที่ตอนนี้อาจจะมีหลายร้านที่ แจกจ่ายกันแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับแต่หลังจากนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับ ว่าเรายังไม่แจกจ่ายกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกจ่ายอาหารพร้อมๆกันนะครับ ต้องเน้นย้ำว่าพร้อมๆกันนะครับ ในเรื่องของงานอิ่มบุญอิ่มเจเก้าบาทเราจัดกันมาเป็นประจำทุกๆปีนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือมาเป็นอย่างดี จากพ่อแม่พี่น้องชาวตะกั่วป่าผู้ประกอบการร้านค้าห้างร้านต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ที่มาร่วมด้วยและช่วยกันนะครับ
เออ เดี๋ยวเบิร์ดไปเฝ้าให้เองนี่เขา ไม่เบิร์ดเดี๋ยวเฝ้า
Việt Nam nóกันนับคอร์ฟิวจะกิฟฟรี
จริงเหรอ อืม
มาตรงมาเลยกัน
อืม